สุทนเพชรนินครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีในคู่นี้ครับ ก็ดูกันให้สนุกครับทุกท่านครับนี่เป็นคู่ที่ 5 ของรายการนะครับจบจากคู่นี้ก็เป็นเพชรพรัญชัยเจอกับเพชรมรกตสิทธินายกทวีปตะพงศ์ตามมาด้วยวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีครับนักชกฟอร์มแรงแห่งปีครับจะเจอกับอภิเดชเฟียสปทุมและก็ปิดท้ายครับรังขาวอสังประภัยจากเพชรยินดีส่งเข้าประกวดเจอกับขุนหาเล็กเกียรติเจริญชัยครับจากเกียรติเพชร
เอาละครับมาดูกันต่อนะบนเวทีฮะ ก็มาครับแข้งซ้ายครับ ทางด้านของวิน เดินเข้าหาครับ แหมคู่นี้นี่ ต้องบอกว่าชกกันอย่างรัดกุมนะฮะ ต้องมีความระมัดระวังนะครับเพราะว่า คนหนึ่งนี่ก็ชนะมา2ครั้งครับอีกคนหนึ่งนี่ก็ศึกษาวิธีการแก้มือมาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้นะครับ สิงห์สอโชคมีชัยนี่เคยใช้สีเสื้อของสิงหาเล็กครับสอจิต
ใช้ชื่อครับใช้ชื่อว่าสิงหาเล็กมานะครับ
ใช้ชื่อนะครับ สาเล็ก สอจิตรดาแชมป์พระแสงนะครับ ในขณะที่วินสิทธิ์เจนิ่มนะครับผมก็มีสีเสื้อของมรัตนบัณฑิตนะครับเคยใช้ฉายาเพชรอัศวินสิทธิ์สาร
ใช้ชื่อเพชรอัศวินศิษย์สารวัตรเสือมาครับ
ใช้ชื่ออัศวินสินสารวัตรเสือครับ แล้วก็เพชรอัศวินโรงเรียนเมืองพญาแลครับ
ใช่ครับลูกหลานจากจังหวัดชัยภูมิครับก็เป็นที่มาของเนี่ยครับลูกเจ้าพ่อพญาแลเมืองพญาแลนี่แหละครับ มีนักมวยดังๆเยอะนะครับจังหวัดชัยภูมิครับ วันนี้ได้แก้มือล้างตาครับ สายเจอขวาครับ เป็นมวยจังหวะฝีมือทั้งคู่ครับ เข้าออกเร็วปราดเปรียวครับ วินก็จะเป็นรุ่นพี่ทางด้านของเจ้าสิงห์หน่อย สิงห์เองก็ถือว่าชกในรายการเงินล้านของโปรโมเตอร์ฉุนเกียรติเพชรมานับไม่ถ้วนเลยนะครับ เก่งขึ้นพัฒนาขึ้นตามลำดับ
มาครับเดินเข้าหาครับยับซ้ายยับซ้ายออกมาก่อนฮะ สิงห์สอโชคมีชัยครับยับขวาขึ้นไปครับวิน เดินเข้าหาเอาแข้งมาก่อนฮะทักทายครับสิงห์ครับ เสียบเข้าหาครับ แข้งขวาทักทายไปเหมือนกันฮะทางด้านของวินครับเอายับซ้ายมาฮะสวนหมัดครับถีบซ้ายหน้าดักไว้ก่อนฮะแข้งขวาลูกนี้ไม่ถึงครับ สิงห์เอาแข้งขวาขึ้นมาครับวิน เสียบเข้าหาแข้งซ้ายเตะล่างครับโอ้ขวาส่งมาแต่บล็อกไว้ได้ครับ
ยังครับยังไม่ได้ปล่อยสุดแรงครับ ประมาณสัก50-60ครับแต่ก็อย่าเผลอครับ เผลอนี่หล่นครับเห็นมานักต่อนักแล้วครับ ช้าๆแบบนี้แต่จังหวะ พอเหมาะพอเจาะก็ใส่
แขบเข้าหาครับ ขวานี้ปลายเท้านิดนึงฮะเขาไปมัดขวาครับโอ้มีส่วนมาเหมือนกันนะแข้งขวาครับเตะล่างครับทางด้านของวิน ขวามาครับแล้วตามด้วย 1-2 ครับสิงห์ เดินเข้าหาครับอยู่ในระยะที่ออกอาวุธก็ถึงตัวฮะ ซ้ายครับลำตัวครับถีบซ้ายครับสิงห์ วินเดินเข้าหาครับขวาเตะล่างไปก่อนครับวิน โอ้แยบมาแล้วทีบออกไปครับ ยังดูชั้นดูเชิงดูความหนักแรงอาวุธกันอยู่นะฮะยังไม่ใส่เต็มครับขวานี้หลุดครับวิน
เตะต้นขาครับโอ้ยชุดนี้ครับ1 2แต่ว่า3นี่จั่วลมไปเล็กน้อยครับถือว่าเป็นการฉายที่ดีเลยนะครับ สิงห์ครับเอาละครับโดนลูบคมแล้วนะครับวิน
ขยับเข้าหาครับ ขวาซ้ายทักทายมาก่อนครับสิงห์ วินครับขวาล่างครับวิน ขวาลำตัวครับเกี่ยวไว้จะเข้ามาถีบดักไว้แล้วจะเข้าไปจนได้ฮะขวาสูงครับสิงห์โอ้ยตามติดครับแบบนี้
เสียงดังเพี้ยเลยครับ เอาละครับเนี่ยครับ เริ่มมีอาวุธต่อเนื่องแล้วครับ จับตาดูนะครับคุณผู้ชม คู่นี้นี่ ดูวิธีคิดดูสมองมวยครับแล้วมาดูอาวุธ เตะต้นขาครับ วินยังไม่ตอบโต้ครับ ยังไม่สบโอกาสครับเอาละครับเตะต้นขาคืน เตะขามาเตะขาคืนครับอายุห่างกัน3ปีครับ วิน23สิงห์20ไม่ใช่ปัญหาครับ ต่อยกันได้ต่อยซ้ายครับซ้ายตรงครับต่อยผ่ากาดไปครับแต่ว่าน้ำหนักยังเบาอยู่หน่อย
มาครับ แม่กรรมการเรียกให้เข้าหาครับเดินเข้าหาครับ ขวาไปก่อนแต่ถีบกัดสกัดไว้ก่อนนะฮะขวาไปครับวินครับ ยับยับมาครับแต่โดนถีบชิงจังหวะไปสวยงามครับ โอ้ถีบซ้ายก้นจำเบ้าครับจังหวะนี้
เอาวะ ไม่โมโหให้มันรู้ไป โดนถีบล้มทั้งยืนครับจะเอาคืนแล้วครับแบบนี้ครับ เตะพับในครับไปฉลับกระจับหน่อยครับขอโทษขอโพยกันไป ขยับเข้าหาครับพยายามจะหวดขวาสูงนะครับ เนี่ยครับ เตะบริเวณต้นขาครับ โดนลูบคมไปหลายฉาดแล้วนะครับทางด้านของวิน
มาครับขวาสูงไปครับวินครับ ซ้ายครับเอา สามครับใช่ครับ มาครับเตะแข้งขวาลำตัวครับวินครับซ้ายมาสวนมาเหมือนกันจังหวะแรกแข้งครับเอาโดนกระจับนิดนึงฮะไม่เป็นไรครับ ค่อยว่ากันใหม่ฮะ ยับซ้ายขวาครับวินซ้ายลำตัวครับโตแข้งคืนเหมือนกันครับสิงห์ซ้ายเอาเจอขวาไปเกี่ยวไว้แล้วปัดลำตัวแล้วตามด้วยแข้งสองแข้งสามแข้งโอ้โห
ฉายเป็นชุดเลยครับสิงห์ครับเอาละครับ เนี่ยครับความเข้มข้นเริ่มต้นณบัดนี้ครับแทงจิกที่ต้นขาครับ กรรมการก็เสียวที่จะฉลับไปโดน กระจับแล้วครับกรรมการสุทน ประสบการณ์สูงโอ้โหแข้งขวาครับเกี่ยวได้คืนได้ไหม เอาละครับแข้งแหม่ขวามาซ้ายโต้ ตีไม่ตีครับใครตีใครตีซ้ายก่อนครับวิน ขวาไปอีกทีหนึ่ง แยกออกมาครับ แล้วมาสร้างจังหวะกันใหม่
มาครับแข้งซ้ายครับสิงห์ครับ ถีบดักไว้ก่อนครับสิงห์ขวาคืนครับวิน ถีบเหมือนกันครับวิน สายสูงมาครับสิงห์หมัด 1-2 ครับวินเข้าครับวินแหมมีหมัดโต้มาครับสิงห์ ยังไงครับถีบซ้ายหน้าครับเอาซ้ายขึ้นมาเอาเบิ้ลแข้งครับสิงห์โอ้ยสวยครับ
สองแข้งครับเตะพับในครับ ซ้ายครับขวาครับเอาแล้วครับได้ทำได้สวยเหมือนกัน หมัดครับรอบวกตัดล่างเอาแหมย่อไปเล็กน้อยครับไม่หล่นนะครับ เดินเข้าหาต่อครับวิน
ไปครับลุยกันต่อฮะอย่าหยุดครับ มาครับ โอ้หมัดขวาครับเข้าหน้าหงายทีเดียวครับเอาแล้วถีบดอกนี้ครับถีบซ้ายหน้าครับทางด้านของสิงห์แหม่
ขยับเดินครับแข้งขวาของสิงห์ดักเอาไว้ วิน เดินแข้งขวาครับ พยายามบวกหมัดไม่ถึงครับสิงห์ เตะตัดล่างครับสิงห์ หมัดซ้ายตรงเตะซ้ายตาม
มาครับโอ้ยถีบซ้ายครับแล้วจับไว้จะไม่ลงเอาซ้ายลำตัววิน เดินเข้าหาครับสิงห์ครับแหม่ซ้ายนี้หลุดครับสิงห์ขวาครับแล้วจับไว้ครับแล้วเกี่ยวลงไปครับแหม่นอนหงายปางงาง
ลุกขึ้นมาครับ ไม่ใช่ปัญหาครับไม่ใช่ปัญหาว่าจะล้มกี่ครั้งครับสำคัญที่ลุกขึ้นมาสู้ทุกครั้งครับ รอดักด้วยซ้ายหน้าครับสิงห์ครับหมัดขวาครับต่างคนต่างแลกกันตีเข่าซ้ายเข่าซ้ายโต้ยัดซ้ายราคาตัดล่างแม่
มาครับช่วงปลายของยกที่3ครับทุกวินาทีมีค่าครับแข้งซ้ายเอาขวาคืนเอาตามด้วยเข่าเอาแข้งซ้ายกลับไปเอาถีบซ้าย
ดูสวยงามเลยทีเดียวตัดล่างครับเอาละครับยิ้มแย่ๆครับทางด้านของสิงห์ครับวินเดินต่อ แยบซ้ายขวาครับแล้วแต่ต้องชนะก่อนนะเจนิ่มนะเอาละครับยกที่4ครับติดตามไปพร้อมๆกันครับ
มาครับแหม จะเกี่ยวไม่ลงฮะเอาแข้งขวาครับเข้ามาโต้กันวงในครับทวนล็อกกันวงในโอ้ยก้นจับเป้าอีกแล้วฮะสี่เหลี่ยมครับผมจังหวะนี้มาครับเข้าขวาครับดันออกไปก่อนนะเอาทีบดักไว้ยังไงครับแข้งซ้ายครับสิงห์เอาทีบดักไว้เวนเอาเข่าซ้ายเวนเข่าเวนแล้วพยายามกดลงไปเอาไม่ลงครับ
เดินเข้าหาเร็วขึ้นนะครับบวกหมัดขวาไว้ครับสิงห์วินตีขวาครับขวาโต้มาจากสิงห์ สิงห์แทงซ้ายละค่ะวินตีเข่าขวาครับจับดีตีซ้ายและจับได้เปรียบครับแล้วก็พยายามจะตีเข่าซ้ายแต่ว่าสิงห์นี่ยกซ้ายบังเอาไว้ครับกรรมการสุทนเพชรนินแยกออกมาครับ สิงห์ก็ไม่ถอยครับเอาโดนเตะขวาเกี่ยวได้ไหมเกี่ยวไม่ได้เอาเตะขวาคืนมาไม่เข้าเอาเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกขวาครับ ตีไม่ตีใครตีใครเข่าซ้ายของวินสิงห์ก็คืนด้วยขวาครับวินตีขวาด้วย
ไม่ตีก็ออกมาครับมาสร้างจังหวะกันใหม่ครับกลางเวทีครับเอาแข้งไปแลกกันวงในครับชนทะเลาวงในเข่าขวาครับสิงห์เข่าขวาครับสิงห์กดเอาไว้เข่าขวาเข่าขวาครับสิงห์บั้นเข่าเข่าอีกทีครับสิงห์โอ้โห
แยกออกมาครับแยกออกมาครับสิงห์ขยับเดินหมัดขวาครับเตะซ้ายศอกขวาวินคือยังไงโดนเข่าขวาของสิงห์ครับเข่าขวาโต้มาขวาคืนไปซ้ายไปขวาคืนผลักออกเตะขวาครับต่อยซ้ายเตะขวาคืน เตะขวาครับวินหมัดขวาของสิงห์ครับซ้ายด้วยมาตีซ้ายอ้าวเชือกทั้งคู่ครับกรรมการก็จะแยกเร็วแหละครับ
เอาละอย่าเพิ่งหยุดครับอย่าเพิ่งหยุดจัดกันแบบ non-stop ครับทีมซ้ายหน้าเอาหมัดมาหมัดแรงมาแล้วจะพลิกมาไม่ได้เอาเข้าขวาก่อนครับเข้าขวาครับขึ้นไปยังไงครับวงในผลักออกไปแล้วหมัดขวาโอ้ย
อ้าวแม่แทงขวาแทงซ้ายครับโอ้โหมุดหัวเจอเข่าขวาครับขวายัดมาอีกทีหนึ่งครับวินเอาละครับเอาแลกกันครับเตะขวาครับโอ้ยเกี่ยวได้ไม่ได้ไม่ล้มอ้าววุ่นวายวุ่นวายแล้วครับขยับเข้าหาครับทางด้านของสิงห์ครับเตะขวาครับวิน แล้วก็รัดตีเข่าขวาแล้วดันเขาจะตีขวาครับ เอาละเอาละเข้มข้น
เอาละเข้มข้นชงเข้มไม่ต้องมีมิกเซอร์ครับจังหวะนี้ฮะเดินเข้าไปครับแข้งขวาครับ เรารัดเอาไว้แล้วเข่าขวาเข่ายังไงแล้วแหมรัดไว้เหมือนกันฮะแหมทำอะไรไม่ได้กรรมการแยกออกมาก่อนฮะ
แยกออกมาแยกออกมาสิงห์เดินเตะขวาครับวิน ซ้ายไป ขวาของสิงห์ครับขวามาขวาคืน โอ้ยขยับขยับออกไม่ออกหมัดซ้ายแข้งซ้ายตีเข่าซ้ายครับวิน ใครตีใครใครตีใครตีไม่ได้แยกออกมาครับแยกออกมาสุทนเพชรนินใครเดินใครเดิน สิงห์เดินต่อครับ
เอาละเดินเข้าหาครับเข้าไปครับยังเอาหมด มาครับลุยกันต่อฮะ เดินเข้าหาครับแข้งขวาไปแข้งขวาขึ้นครับเกี่ยวไว้แล้วโอ้ยลงไปครับคุกเข่ากันเลยทีเดียวฮะ แม่ แคบเข้ามาครับมัด 1-2 ตามด้วยแข้งครับมัด 1-2 แข้งขวาขึ้น ยังไงครับแข้งซ้ายมาแข้งซ้ายขึ้นเอาแข้งโตมาเหมือนกันนะไม่ยอมครับแข้งขวาแข้งโตใส่กันยังไม่สุดเลยยังไม่หยุดเลยครับพี่ปองครับ
เอาละครับตีไม่ได้ก็ยกบางครับตีเข่าครับทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะครับทุกอย่างเป็นไปได้หมดครับเวลาเหลือๆครับขยับเข้าหานะครับทางด้านของสิงห์ครับ ขยับเอาเตะซ้ายมาซ้ายอีกทีนึงไม่เข้า วินรอจังหวะสองครับ สิงห์ขยับ จังหวะยังไม่ได้ครับโดนแข้งขวาของวินครับ
เอาละครับมาแล้วผลักปริ้งลงไปครับแห คนจำเบ้าเลยนะวินนะ
เวลาเหลือ2 นาทีเศษๆเอาเดินต่อครับสิงห์เตะซ้ายเอาไว้ครับวินแล้วก็รัดเอวตีซ้าย แยกมาครับกรรมการสุทนเพชรนินครับแยกมา
เอาละครับเดินเข้าหาครับสิงห์เดินเข้าหายังไงครับถีบซ้ายดักไปก่อนครับวินถีบซ้ายดักก่อนสิงห์มือขวาครับมัดขวาเข่าไปครับวินแล้ววินขวางไว้โอ้กรรมการต้องแยกครับ
เดินต่อครับเดินต่อครับสิงห์ เตะซ้ายเอาไว้หมัด 1-2 ของสิงห์ครับเข่าขวาครับเอาละครับ ปีกมาโอ้ย ทำได้สวยเลยครับเอาละครับต่อเนื่องไหมลูกต่อเนื่องครับไปต่อครับทางด้านของสิงห์เตะขวาไว้ครับวินเกี่ยวเตะขวาคืนตามด้วยหมัด ถีบซ้ายถีบขวาครับ แม่หมัดนี้คล่อมไปครับหมัดนี้คล่อมไปแม่จับแล้วหาเหลี่ยมเข้าข้างหลังครับวิน
เอาครับไปต่อครับอย่าเพิ่งหยุดทำไมสิ้นสุดเสียงระฆังนะฮะเข้าหาครับสิงห์เป็นฝ่ายเดินเข้ามาเลยนะฮะ ต่อไปครับแข้งซ้ายครับเป็นมัด1 2 3ครับสิงห์ครับแล้วเข้าวงในยังไงครับ โอ้ยกรรมการต้องแยกครับ
โอ้ตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับทุกอย่างมันยังเป็นไม่ได้หมดนะครับ สิงห์ยังพยายามอยู่ครับขยับเข้าไป ขยับเข้าไป ออกไหมเอาเตะขวาดักเอาไว้ครับวินถีบซ้ายสิงห์ เอาโดนแข้งซ้ายเอาโดนกับบ้านซ้ายครับเอาละครับ มีอีกไหมแทงเข่าซ้ายกอดเอาไว้ครับทางด้านของวิน
แหม่เมื่อสักครู่มีหวาดเสียวนะเวลายังมีอยู่ครับประมาณ30 วินะครับเข้าหาแข้งขวาครับแข้งซ้ายครับมัด1 2 3 4 5 6 7โอ้โห
อ้าวงานบุญนะครับ งานบุญครับจะมีพระป่าคว่ำหรือเปล่าครับ อ้าวสิงห์ไม่เดินแล้วนะครับวินก็มั่นใจต่างคนต่างมั่นใจไม่เป็นไรครับไม่โกรธเลยนะครับจะเต้นกันบ้างก็ไม่เป็นไรครับแบบนี้ครับ โอ้โห กรรมการสุทนบอกว่าแม่ไม่อยากให้เต้นเลยอ่ะ เอาอีกไหม เอาอีกไหมเอาหมด